ตอนนี้เราอยู่วัดภูปังนะครับพี่น้อง อยู่ แดนศักดิ์สิทธิ์ของ องค์ปู่ พญานาคราชนะครับถ้าผู้ใดนะครับ อยากมาขอพรเพิ่นเพราะเพิ่นเป็นองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับพี่น้องก็มาขอพรได้ ใครต้องการโชคลาภนะครับก็มาขอเพิ่นได้หน้าที่การงานนะครับ ไปสอบเรียนขั้นเรียนตำแหน่งหรือว่าสอบบรรจุนะครับก็มาขอเพิ่นได้ นะครับผู้ใดบ่มีครูนะครับสำหรับคนที่บ่มีครูก็มาขอเพิ่นได้นะครับ ที่องค์ปู่พญานาคราชนะครับมื้อนี้เฮาก็ พาครอบครัวมาไหว้นะครับได้มีโอกาสมาไหว้มาขอพรเพิ่นนะครับมาพี่น้อง มาขอพรเพิ่นนำกันนะครับ ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้านะครับหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้า มาสาธุนำกันครับพี่น้องผู้ใดที่บ่ได้มาผู้ใดที่เคยมาแล้วก็ มาอีกก็ได้เด้อครับพี่น้องครับผม ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาขอโชคขอลาภ กับองค์ปู่พญานาคราชนะครับพี่น้องก็ มาลุ้นนำกันครับองค์ปู่เพิ่นจะให้เฮาตัวใดมื้อนี้นะครับ ก็เอามาฝากพี่น้องนำสุผู้สุคนนะครับ ก็ฝากพี่น้องเบิ่งนำกันเด้อครับ องค์ปู่พญานาคนาคราชเพิ่นให้โชคมานะครับ ฝากพี่น้องเบิ่งว่า พี่น้องเห็นเป็นตัวใดนะครับ เบิ่งนำกันนะครับ ผมเบิ่งเป็น 627 นะครับ พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง ปราศจากโรคร้ายโควิดนะครับ ก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ เป็นเศรษฐีสุผู้สุคนเด้อครับ พี่น้องครับ